ท่อแก๊สเชียงใหม่สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเตาแก๊สที่ลูกค้าฝากซ่อมเอาไว้นะคะ ฝากเปลี่ยนอะไหล่เนื่องจากว่าชำรุดนะคะชำรุดจากการใช้งานมานานแล้วนะคะ ก็คือหายไปเลยค่ะตอนนี้ สนนราคาก็ไม่แพงค่ะ 300 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งท่อแล้วก็ทั้งจุกทองเหลืองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าตอนนี้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้ว เตายังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะคะ 10 กว่าปีเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็นยังไง มาดูกันนะคะ เหมือนใหม่ละค่ะ ทุกอย่างปกติมาก เพิ่มเติมแค่ความเก่านะคะ นอกนั้นก็ใช้งานได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสเต็ปที่มันสามารถใช้งานได้นะคะ ก็ปกตินะคะ อันนี้คือ เบาสุด แล้วก็เร่งนะคะ อันนี้เร่งสุดนะคะ แล้วก็ ไฟปานกลาง สวยงามใช้งานได้นะคะ ลองดูเร่ง เห็นไหมคะ spark ตัวนี้10 กว่าปีไม่น่าเชื่อเลยอะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีทีเดียวค่ะ ไฟนะคะ ลดระดับได้ปกติมากๆ โอ้ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะจะซื้อเตายี่ห้ออะไรนะคะ แนะนำเลยค่ะ รินไน นะคะ ลัคกี้เฟลมก็ได้ แต่ลัคกี้เฟลมของเขาจะไม่มี step แบบนี้นะคะ แต่รินไนของเรามีเป็น step ให้เลย สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ท่อแก๊สเชียงใหม่ 0819619000 เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรินไนและลัคกี้เฟลมนะคะ เตาใหม่เรามีทั้งเตากล่องเตาชั้นเตา แม่ค้านะคะ ของเตาพวก KB5 นะคะ ของลัคกี้เฟลมก็มีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ